أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. فقال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل لعلكم تفلحون. الحمد لله. Saudara yang berhari Jumat yang saya rahmati Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya sendiri dan kepada ikhwah yang saya cintai, usikum wa nafsi bitaqwallah, takut olehmu akan Allah Subhanahu wa taala dan syukur olehmu akan Dia, kerana Allah lah Tuhan yang patut kita takut dan Tuhan yang patut kita bersyukur kepadanya. Dengan kerana kita, tubuh badan kita, gerak-geri kita, semua kelakuan-kelakuan kita, buat kita, duduk kita, kita tak lepas daripada ilmu Allah, kita tak lepas daripada hisab Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita tidak terlepas daripada catatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Semua barang yang kita bercakap dan bertutur akan ditulis oleh malaikat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan kepada mereka supaya menulis semua perkataan-perkataan yang kita bercakap dan tutur. Apakah lagi kelakuan-kelakuan yang lain. Dengan sebab itulah patut kita takwa dan takut kepada Dia, kerana tidak ada siapa pun yang lepas daripada Allah, yang lepas daripada hisab Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat nanti. พี่น้องที่ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ทั้งหลาย นั่นคือความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ ว่าเราทุกคน จำเป็นต้องตอบโจทย์ ตอบคำถาม Allah Subhanahu wa Ta'ala ในวันกิยามะห์ ในทุกๆสิ่งที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ประทานมาให้เรา พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย โดยเหตุดังกล่าวอัลลอฮ์เลยเป็นพระองค์ที่เราจำเป็น และสมควรที่สุดที่เราต้องตักวาและยำเกรงต่อพระองค์ นอกจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นพระเจ้าที่มนุษย์ทุกคนต้องขอบคุณ ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรา หลายหลายประการหลายหลายอย่างทุกอย่างที่เราได้มาจากอัลลอฮ์ พี่น้องครับ นะมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมากมาย บางครั้งสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้เรา บางครั้งเราไม่เคยขอ เราไม่เคยขอและเราไม่เคยคิดพี่น้องครับมีใครที่คนเคยขอ ตอนที่อยู่ท้องแม่ว่าจะเกิดมาเป็นอิสลาม แต่พี่น้องครับอัลลอฮ์ก็ให้กับเราให้เราเป็นมุสลิม ความเป็นอิสลามของเราอย่างน้อยที่สุด จะไม่ทำให้คนคนนั้นถาวรในนรกเป็นอย่างต่ำพี่น้องครับ อีกมากมายพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเราเคยขอไหมจากอัลลอฮ์ว่าเราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บังเกิดเราให้เป็นมนุษย์ซึ่งเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุด อาจจะมีสัตว์อีกหลายหลายตัว อาจจะมีแมวอีกหลายหลายตัวและไก่อีกหลายหลายฝูงที่เขาเหล่านั้นเนี่ยต้องการเป็นมนุษย์แต่อัลลอฮ์ไม่ประสงค์ พี่น้องที่มีเกียรติครับอัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้มาให้แก่เรา ทั้งรูปร่างหน้าตาที่ดีที่สุดละกัดคอลักนัลอินซานะฟีอะห์ซะนิตักวีม ไม่มีมัคลุกไหนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า จะสวยงามไปกว่ามนุษย์ หน้าตา สติปัญญาได้ซ้ำไป พี่น้องที่มีเกียรติอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายนี่คือเนืมัตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา มันเป็นไปได้ไหมถ้าเราไม่เคยขอเราเลยไม่รู้จักขอบคุณไม่รู้จักชุกร หรือมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราไม่ค่อยชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราไม่ได้สำนึก ว่านั้นสิ่งนั้นคืออัลลอฮ์ให้มาตาที่เรามีทั้งสองข้างและมองเห็นนี่เพราะอัลลอฮ์ให้ พี่น้องครับมันมีตาอีกหลาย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 พันตาหลายร้อยตาที่มีตาทั้งสองข้างแต่มองไม่เห็นเพราะอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ มีหูอีกหลายหลายใบหูที่มีทั้งสองข้างเหมือนกับเราแต่หูที่ไม่ได้ยินเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ประสงค์ ดังนั้นพี่น้องครับเราที่มีตาสามารถมองเห็น เราที่มีหูสามารถได้ยิน และเราที่มีปากและลิ้นสามารถพูดได้นั่นเป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์และเป็นเนืมัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องคงปฏิเสธผมไม่ได้ว่ามีตาอีกร้อยร้อยตาเขาอยากเห็นแต่เขามองไม่เห็นมีหูอีกพันพันหูที่เขาอยากได้ยินแต่เขาไม่ได้ยิน และมีปากอีกหมื่นหมื่นปากที่เขาอยากจะพูดแต่เขาไม่ได้พูด เพราะนั่นไม่ใช่ความประสงค์ของอัลลอฮ์ แต่วันนี้อัลลอฮ์เลือกเราให้มีปากและพูดได้ให้มีตาและมองเห็น และให้มีหัวแต่มีสติปัญญาที่ดีมาชาอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องครับทั้งหมดนี้เป็นเนืมัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราต้องขอบคุณ ต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ให้มากๆ ถ้าด้วยสติปัญญาที่เราคิดโดย ผิวเผิน เราคงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นอกไปจากนั้นพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายอัลลอฮ์ให้เวลากับเรา และให้โอกาสแก่พวกเรา พี่น้องครับ อัลลอฮ์ให้เวลาและโอกาสแก่พวกเรา ให้เนืมัตแก่พวกเรามากมาย บางครั้งที่เนืมัตที่อัลลอฮ์ให้ เรากลับใช้มันในทางที่ผิด เนืมัตที่อัลลอฮ์ให้มากมายแก่เราเนี่ยมนุษย์หลายคน ยังใช้เนืมัตนั้นไม่ถูกต้องตามเจตนารมณ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ยังให้โอกาสกับเรา ให้โอกาสแก่พวกเราได้คิดได้ใคร่ครวญได้พิจารณาว่า เนืมัตที่อัลลอฮ์ให้แก่เราโดยเฉพาะเนืมัตุลอัจัล เนืมัต เวลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเนี่ยทั้งหมด เราใช้ไปกับอะไร พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ก่อนที่เราจะถามเราว่าเวลาที่ให้กับคุณ60 ปีถึง70 ปีคุณหมดไปกับอะไรเนี่ยเราควรจะตอบตัวเองก่อน เราควรจะบริหารเวลาก่อนในที่นี้ก่อนที่เราจะบอกว่าเราบริหารเวลาที่อัลลอฮ์ให้อย่างไร เพราะเราจะถามเรา อย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกพวกเรา และตักเตือนพวกเรา บรรดามนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตาม สิ่งที่เขาต้องเจอในวันหน้า ก็คือคำถามจากอัลลอฮ์ นอกจากว่าเขาไม่ถึงไปวันหน้าเพราะเขาไม่ตาย ผมบอกหลายเวทีว่ามีวิธีเดียวเท่านั้นที่เราทุกคนไม่ต้องตอบคำถามอัลลอฮ์คือทำอย่างไรก็ได้อย่าให้เราตาย ตราบใดที่คุณหายาเพื่อชุบชีวิตหรือมีชีวิตตลอดไปตลอดกาลไม่ได้ตราบนั้นคุณต้องตอบคำถามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคน ลันตะซาลกะดะมะอับดุยะมัลกิยามะฮ์ฮัตตายุสอัลอันอัรบะอิน อย่างน้อยที่สุด ก่อนที่เท้าเราจะขยับในวันกิยามะห์ต้องถามก่อนสี่คำถามอันอุมริฮิฟีมาอัฟนา อายุที่ให้มาหมดไปกับอะไร ไม่ว่าจะให้กี่ปี พี่น้องที่มีเกียรติครับ อัลลอฮ์ไม่ได้ให้เราเปล่าๆให้มามีวัตถุประสงค์ โค้ชที่ส่งนักฟุตบอลลงไปเล่นในสนามฟุตบอล 60-90 นาทีเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์ ไม่ใช่เขาส่งให้ลงไป ไล่จับไม่ใช่เขาส่งนักฟุตบอลไป50-60 วินาทีหรือ60 นาทีเนี่ย ให้ไปนั่งดูคนเล่นไม่ใช่ครับ แต่โค้ชที่ส่งนักบอลไปลงในสนามเนี่ยเพื่อต้องการให้ได้รับชัยชนะ ในช่วงเวลาที่กำหนดชัดว่าภายใน60 นาทีถ้าคุณชนะก็ชนะถ้าคุณแพ้ก็แพ้ แต่มีนักฟุตบอลหลายคน ที่ลงไปเล่นไล่จับไม่ได้เล่นฟุตบอล อาจจะมีนักฟุตบอลบางคนที่ลงสนามไปดูเพื่อนเล่น หรือจะมีนักฟุตบอลบางคนที่ลงไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามไปทำประตูให้ฝ่ายตรงข้ามพี่น้องครับถามหน่อยว่าโค้ชจะทำยังไง ฉันใดก็ฉันนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งเรามาบนโลกนี้เนี่ยถือว่าสนาม ที่อัลลอฮฺส่งมาประมาณ60-70 ปี เพื่อให้เราอิบาดะห์ต่อพระองค์วะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนเวลาเป็นตัวกำกับ เวลาเป็นตัวกำหนดว่าเราจะได้รับชัยชนะหรือไม่ แต่เราลงมาในสนามแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเรียกกลับแล้วก็ไม่ส่งกลับอีกแล้ว ไม่เหมือนโค้ชฟุตบอล อาจจะไล่ออกก่อนแต่ว่าแก้ตัวใหม่แล้วก็คราวหน้าอาจจะลงไปใหม่แต่พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาทีเดียวแล้วเรียกกลับไปทีเดียว ไม่มีการแก้ตัวในวันหน้า ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เวลาที่เรามี เราต้องถามตัวเอง ว่า60 ปี 70 ปีที่เรามีเนี่ย เราใช้เวลาไปกับอะไร ใช้เวลากับวัตถุประสงค์ที่อัลลอฮฺส่งมาจริงไหมว่ามาคอลักตุลจินวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่ไหน ผมเชื่อครับ ถ้าหากว่าเราลงมาในโลกนี้ในสนามที่อัลลอฮฺส่งมาเนี่ย แล้วอิบาดะห์ให้ถูกต้องการกติกาตามกติกาที่อัลลอฮฺประสงค์ ผมเชื่อว่าเราจะได้รับชัยชนะอัลฟาอิซูนหรืออัลมุฟลิฮูน เราต้องมาเรียนรู้ใหม่ว่าอะไรคือกติกาอิบาดะห์นั่นคือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องเรียนรู้และรู้กติกาคนที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์จะต้องลงมาเล่นอิบาดะห์เล่นกันอย่างไร อย่างน้อยที่สุดต้องมีความรู้ก่อนที่จะทำอิบาดะห์ก่อนที่จะอามัลอัลอิลมุกับลัลอามัล อย่างที่สองสั้นๆก็คือต้องอิคลาสต่ออัลลอฮ์บริสุทธิ์ใจ อย่างที่สามอันอิตติบาตรงตามแบบอย่างของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผมคงไม่ใช้เวทีนี้เพื่อจะคุยเรื่อง เงื่อนไขหรือกติกาของอิบาดะห์แต่พี่น้องครับผมกำลังจะถามพวกเราว่าเวลาที่เรามี60ปี แล้วก็70ปี ถ้าถึง นี่คือชะตากรรมของชีวิต ที่เราจะถามเราอันอุมรีฮีฟีมาอัฟนาหมดเวลาไปกับอะไร วะอันชะบาบิฮีฟีมาอับลา นี่เฉพาะเจาะจงให้แก่เยาวชนวัยรุ่นทั้งหลาย เมื่อกี้ถามตั้งแต่เกิดจนตาย อันชะบาบิฮีฟีมาอับลาถามเฉพาะเจาะจงแก่วัยรุ่นเพราะช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่ยาวที่สุด ถามเฉพาะว่าหมดเวลาไปกับอะไร ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย โจทย์ของเราก็คือ เราจะบริหารเวลาอย่างไร เราจะบริหารตัวเองอย่างไรให้ทุกนาทีของเราเป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ทุกนาทีของเราเนี่ย เป็นไปตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ ทำไมพี่น้องครับ เนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้ข้อแม้แก่เราว่า ไม่ต้องอิบาดะห์วันละ1 ชั่วโมงไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อแม้ทั้งในทั้งหมดในโอกาส บอกคำเดียวว่ามาคอลักตุลญินวัลอินซิอิลลาลิยะบุดูนไม่อนุญาตแม้1 ชั่วโมงก็ตาม ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เราก็เลยต้องถามว่าเราจะบริหารเวลาและบริหารตัวเองแบบไหน ให้ทุกนาทีของเราเป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ถ้าสมมติว่ามีบางคนเนี่ย ใช้เวลานั่งฟังเพลงดูละครทีวี อีกเวลาหนึ่งเนี่ยแข่งขันน้ำกรมหัวจุกเป็นต้น อีกเวลาหนึ่งนั่งกินน้ำชานินทาเพื่อนบ้าน เป็นอิบาดะห์ไหมครับ ไม่น่าจะใช่ ถ้าไม่ใช่อิบาดะห์เวลานั้นเป็นยังไงครับ คำตอบชัดฮุมุลกอซิรูนนั่นคือคนขาดทุน ต้องยอมรับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายมนุษย์เป็นผู้ที่ใช้เวลาขาดทุนที่สุดวัลอัศริอินนัลอินซานะลาฟีคุสร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานต่อกาลเวลาวัลอัศรี ขอสาบานต่อกาลเวลา อินนัลอินซานแท้จริงมนุษย์ ละฟีคุสร อยู่ในความขาดทุน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ด้วยซูเราะตุลอัศรี ซูเราะห์ดังกล่าว คงจะเป็นคำตอบให้พวกเราได้ว่าเราจะบริหารเวลาอย่างไร เพื่อให้เวลาของเราเป็นไปตามเจตนารมณ์ของอัลลอฮ์ เพื่อให้เวลาของเราไม่เป็นการขาดทุน อิหม่ามชาฟีบอกว่าถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ประทานอายะห์หรือซูเราะห์อื่นๆให้แก่มนุษยชาตินอกจากซูเราะตุนนัสวัลอัศรอินนัลอินซานะละฟีคุสรซูเราะตุลอัศร นอกจากซูเราะห์ดังกล่าวนี้และกะฟา เพียงพอแล้วที่มนุษย์ จะได้รับโทษถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่จำเป็นต้องลง30 ยุซุ ไม่จำเป็นต้องลงมาถึง 6,000 กว่าอายะห์ แค่4อายะห์วัลอัศรีอินนัลอินซานะละฟีคุสรินอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัตวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบร เป็นโจทย์ให้มนุษย์ทุกคนเป็นคำตอบให้มนุษย์ทุกคนได้รู้ว่าเวลาที่มีมาทั้งหมดเราต้องใช้แบบไหนต้องบริหารอย่างไร พี่น้องครับซูเราะตุลอัศรีบอกเราชัดว่า กาลเวลาที่จะไม่ขาดทุนเนี่ยมีสี่จำพวกเท่านั้นอิลลัลลซีนะอามานูทำยังไงให้ทุกเวลาของเราคือการสร้างความพลังแห่งศรัทธาสร้างอีหม่าน ไม่ว่าจะสร้างให้เราเองหรือจะสร้างให้เพื่อนมนุษย์ ก็ถือว่าอิลลัลลซีนะอามานู ข้อสองวะอามิลุศศอลิฮัต และสร้างอามัลศอลิฮ์อามัลที่ดี ข้อที่สามวะตะวาซอบิลฮัก สร้างความจริงให้เกิดขึ้นในสังคมวะตะวาซอบิลฮัก สร้างความจริงให้เกิดขึ้นสุดท้ายวะตะวาซอบิศซับรแล้วก็เผื่อเวลาอีกนิดหนึ่งเตรียมพร้อมที่จะอดทนในทุกๆบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องทดสอบคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺคนที่อามัลศอลิฮ์ ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายผมคงจะตอบโจทย์สั้นๆว่าเราจะบริหารเวลาอย่างไรให้มีประโยชน์ ทำยังไงก็ได้เวลาของเราแบ่งให้ชัด ถ้าเราไม่มีเวลาทำอามัลถ้าเราหมดเวลาไปแล้วไม่ทำอามัลเราต้องเวลาที่เหลืออยู่ จำเป็นเหลือเกินครับต้องเพิ่มเติมพลังแห่งอีหม่านให้ได้ หลังจากอีหม่านเต็มที่อามัลให้เต็มที่อามัลเต็มที่แล้วก็สร้างความจริงให้เกิดขึ้นในสังคมสุดท้ายอดทนกับในสิ่งที่เกิดขึ้น นี่เป็นจำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกี่ยวกับอัลลอฮ์เกี่ยวกับเวลา พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เกี่ยวกับการบริหารเวลาในอิสลามอย่างหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้และก็เราต้องยอมรับก็คือ ผมและท่าน และเราทุกคน มีเวลาเท่าๆกัน ถ้าผมจำไม่ผิด ขงเบ้งเคยบอกกับขงจื้อ ครั้งหนึ่งบอกว่าเราจื้อบอกเราจื้อบอกว่าเราจื้อ จงทราบ ว่ามนุษย์ทุกคนมีเวลาเท่าๆกันคือ24ชั่วโมง ไม่มีใครมีเวลามากกว่าใคร อยู่ที่ว่าใครจะบริหารเวลาดีกว่าใครเท่านั้นเอง พี่น้องครับผมเองก็ไม่รู้ว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบริหารอย่างไร23 ปีในการบริหารเวลาของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำให้ทั่วโลกรู้จักอัลอิสลาม ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ อุมัรอัลค็อฏฏอบไม่รู้บริหารเวลาแบบไหน ทำให้มหาอำนาจของโลกเปอร์เซียและโรมันต้องสยบให้แก่อุมัรอัลค็อฏฏอบ เขาบริหารเวลาและสร้างตัวเองอย่างไร อิหม่ามชาฟีอีบริหารเวลาแบบไหนอายุ9 ขวบจำอัลกุรอานทั้งเล่ม อิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ อายุ16 ปีไม่มีครูจะสอนครูหมด พี่น้องครับทั้งหมดอยู่ที่การบริหารเวลาของพวกเขาเหล่านั้น ดังนั้นพี่น้องที่เกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายเราไม่รู้จะโทษใคร แต่เวลาของอิหม่ามชาฟีอีเวลาของอุมัรค็อฏฏอบเวลาของอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์มีเวลาเท่ากันกับเราคือ24 ชั่วโมงต่อวัน เขาสร้างฟัตวา37 ชุด แต่ละชุดเนี่ยเป็นพันกว่าหน้า พี่น้องครับเราอยากว่าจะสร้างฟัตวา27 37 ชุด ที่รวมกันเป็นหมื่นหน้าเนี่ยแค่อ่านก็ไม่หมด นี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับถึงความอ่อนแอ ความไม่เข้าใจถึงความสำคัญของเวลาที่อัลลอฮ์ให้ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับเหมือนกันก็คือ เวลาของใครก็ตามถ้ามันผ่านไปแล้วมันไม่มีทางหวนกลับ แน่นอนข้อนี้คงไม่มีใครปฏิเสธ เวลาที่เราเคยเรียนประถม เคยเรียนมัธยมเคยเรียนป.เนาะที่มันผ่านไปแล้วแล้วเรามานั่งเสียใจวันนี้เนี่ยไม่มีทางหวนกลับมันไปแล้วครับ เช่นเดียวกันเวลาวันนี้ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมไม่ทำมันให้เป็นประโยชน์ มันก็ไม่มีทางหวนกลับหลังจากเราละหมาดวันศุกร์ถึงอัสรีแล้วก็ตื่นเช้าพรุ่งนี้ละหมาดวันศุกร์วันนี้จะถอยกลับไปให้เราไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นพี่น้องครับใครมาละหมาดวันศุกร์ละหมาดให้ดีที่สุด ใครละหมาดเวลาไหนละหมาดที่ดีที่สุดละหมาดและคิดว่าไม่รู้จะได้ละหมาดอีกไหมอัสรีไม่รู้จะได้ละหมาดอีกหรือเปล่ามักริบเป็นต้น เพราะ ละหมาดวันศุกร์มันไม่กลับให้เราละหมาดอีกแล้วของวันนี้ของวินาทีนี้ของวันที่เท่านี้ นี่คือความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ที่หลายๆท่านบอกว่า นักวิชาการบอกว่าการเวลา มนุษย์ต้องเข้าใจว่าเวลาคือชีวิต เวลาคือชีวิต ใครฆ่าเวลาฆ่าชีวิตเพราะเรามีชีวิตอยู่เพราะเวลาที่อัลลอฮ์ให้ พี่น้องครับที่ผมยืนอยู่ได้เพราะเวลาผมยังมีอยู่ที่พี่น้องยังนั่งอยู่ได้เพราะเวลาของพี่น้องยังมีอยู่ที่อัลลอฮ์กำหนดให้ วันไหนที่หมดเวลาที่อัลลอฮ์กำหนดไม่มีทางครับหมดเวลาก็หมดชีวิตอิลาจาอะอัจลุฮุมลายัสตะคิรูนะซาอะตะวะลายัสตักดิมูนแม้แต่วินาทีก็ตาม จะขอหนึ่งนาทีก็ไม่ได้ที่จะอยู่ต่อถ้าหากเวลาคุณหมดแล้ว ไม่เหมือนกรรมการฟุตบอลครับอาจจะต่อเวลาให้สัก2 3 4 นาที แต่ของเวลาของเราชัดเจนหมดเวลาไม่มีการต่อเวลาหมดก็หมด ดังนั้นพี่น้องครับแต่มากไปกว่านั้นคือหมดเวลาคือหมดชีวิต นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนจะเป็นจะต้องให้ความสำคัญนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เตือนพวกเราครับอิมซันคัมซันกับละคัมซัน จงฉวยโอกาส จงรีบเร่ง โอกาสบางอย่างก่อนที่คุณจะมีโอกาสได้ทำห้าประการที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกพวกเราให้รีบไขว่คว้า รีบเร่ง อย่านั่งเฉยๆชะบาบะกะกับละฮาระมิ ตอนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น เยาวชนและวัยรุ่นทั้งหลาย ตอนที่แข็งแรงอยู่ รีบทำจะทำอะไรรีบทำแต่อย่างหนึ่งผมเข้าใจว่า สิ่งหนึ่งที่พอจะสรุปได้ว่าการบริหารเวลาที่สุดยอดที่สุดของคนคนหนึ่งที่เคยอ่านประวัตินักฟื้นฟูอิสลามมาคือ คนไหนที่สามารถทำการงานในหนึ่งการงานแต่สามารถใช้เป็นประโยชน์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์คนนี้ถือว่าเป็นคนที่บริหารเวลาได้สุดยอดที่สุด ใครก็ได้ ทำหนึ่งภารกิจแต่ภารกิจนั้นมีประโยชน์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์พี่น้องครับเราทำได้พี่น้องครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้ เรากินข้าวมีประโยชน์แก่ร่างกายและมีประโยชน์ต่ออาคิเราะห์ เราอาบน้ำ เป็นประโยชน์ต่อตัวเองในขณะเดียวกันได้บุญในวันอาคิเราะห์พี่น้องที่มีเกียรติครับเราลองมาศึกษาดูว่าเราจะทำอย่างไร ให้เราหายใจทุกครั้งนอกจากเราจะต่อชีวิตแล้วเรายังได้ผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเป็นคนที่บริหารเวลาได้เก่งที่สุด ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ทั้งหลาย ผมคงจะอ่านหะดีษได้หมดไม่หมดบ้างบางส่วนบ้างเพราะเวลาที่จำกัดแต่พี่น้องครับ ข้อสรุปของกาลเวลาของเราก็คือ เราขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้เวลาแก่เรา ให้โอกาสแก่เราแต่พี่น้องครับหะดีษหนึ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราไว้ เราอย่าคิดว่าการที่เรามีเวลามีอายุยืนยาวดีเสมอไป แต่ว่าอัลฮัมดุลิลละห์เราพอมีโอกาสเพราะนบีบอกเราว่าค็อยรุนนาสมันกาลอุมุรุฮุวะฮะซุนะอามัลุ มนุษย์ที่ดีที่สุดคือคนที่มีอายุยืนยาวที่สุด และมีการงานที่ดีที่สุด หมายความว่าคนที่อายุยืน แล้วสามารถทำอามัลอิบาดะห์ได้ถูกต้องตามกติกาที่อัลลอฮ์และนบียอมรับนั่นคือคนที่ประเสริฐคนที่ดีที่สุด วะชัรรุนนาสในขณะเดียวกันมนุษย์ที่ หายนะที่สุด ที่ชั่วที่สุดนะอูซุบิลลาห์ มันกาลอุมุรุฮุวะซาอะอามัลุ อายุยืนยาวอายุ 50-60 ปี กลับมีความดีไม่มาก การงานทั้งหมดเป็นความชั่วหมดเลยนะอูซุบิลลาห์นั่นคือคนที่ หายนะที่สุดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายเราต้องขอดุอาจากอัลลอฮฺ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เวลาของเราเป็นเวลาที่มีค่า ให้ทุกวินาทีของเราเป็นวินาทีที่มีผลบุญให้ทุกการหายใจของเราเป็นการหายใจที่มีน้ำหนักหน้าตาชั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พวกเราเป็นคนที่ไม่ขาดทุนนะครับ ต่อการบริหารเวลาของเรา ขอให้เวลาของเราเป็นการเสริมอีหม่านเพิ่มอามัลซอและห์และเพิ่มความจริงและพร้อมที่จะอดทนในความจริงที่เราบอกให้แก่มนุษย์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศบัร บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมวะตะกับบลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮ์อินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอะลีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه فقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. พี่น้องที่มีเกียรติของ Allah Subhanahu wa Taala ขออนุญาตพูดประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับเวลาอีกนิดหนึ่ง พี่น้องครับ เราจะทำอย่างไรให้เราไม่เสียเวลา บางคนเสียเวลาเพื่อหาคำตอบให้ชีวิตหาไม่เจอ หลายคนครับหาเวลากำลังเสียเวลากับการหาคำตอบ ให้แก่สิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้เคลียร์ กับการปฏิบัติของตัวเองที่ยังไม่มีคำตอบเบ็ดเสร็จ พี่น้องที่มีเกียรติครับ ผมเชื่อว่า ในการปฏิบัติของเราทุกการปฏิบัติเนี่ยหลักการอิสลามก็คืออย่างที่ผมบอกข้างต้นคืออัลอิลมุกับลัลอามัลเราต้องมีความรู้ก่อนที่เราจะทำอะไร การดำรงอยู่ของพี่น้องมุสลิมจำเป็นจะต้องมีคำตอบให้ชัดว่าดำรงอยู่แบบนี้ได้หรือไม่ได้ในสังคมนี้ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าได้หรือไม่ได้ในศาสนาอิสลามให้เราถาม นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาบริหารเวลาให้ถูกต้องก็คือฟัสอะลูอะฮ์ละซิกรอินกุนตุมลาตะละมูนเราอย่าแช่ให้มันรู้เอง เราไม่มีทางที่จะรู้เองถ้าเราไม่ศึกษาแต่การศึกษาที่เป็นทางลัดไม่เสียเวลาคือถามฟัสอะลูอะฮ์ละซิกจงถามผู้รู้ถ้าหากว่าท่านไม่รู้ ในที่นี้ผมกำลังจะบอกว่านี่คือความสำคัญของศูนย์ฟัตวาที่ต้องเกิดขึ้น พี่น้องครับ ศูนย์ฟัตวามีเกือบทุกประเทศแต่ประเทศไทยยังไม่มี ศูนย์ฟัตวาศูนย์ข้อตัดสินสำนักฟัตวาดารุฟัตวา ที่หลายคนกำลังพูดถึงว่ามันมีความสำคัญพี่น้องครับสิ่งนี้บางอุลามะบอกฟัตวาอินบางอุลามะบอกฟัตวกิฟายะต้องเกิดขึ้น นะผมอยากจะพูดฝากไปถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ถ้าไม่อยากจะเสียเวลาในการหาข้อมูลเกี่ยว